สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ วีเอ็นพี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็เดินทางออกมาจากสถานีศรีเทพานะ เดี๋ยวก็จะมุ่งหน้าไปสถานีศรีด่านนะครับ แล้วก็มาเข้าโค้งนะครับ ตรงนี้เป็นโค้งซ้ายนะ ผ่านแยกศรีเทพานะครับ บริเวณนี้ก็มีการทำนะครับ เสาตอหม้อนะ ก็จะทำเป็นคานนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ในส่วนของด้านทางเท้านะครับ ด้านซ้ายของผมนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะมีการหล่อเสานะครับ บริเวณช่วงกลางระหว่างสะพานนะ มีการหล่อเสานะสูงมากเลยนะ ไอ้ต้นแรกๆนี่ใกล้ๆผมนี่ไม่ใช่นะครับ อันนี้เสาไฟฟ้านะ ก็มี2ต้นที่เลยไปนะครับ แล้วก็ตรงกลางระหว่างสะพาน ก็จะเป็น เสาที่สูงสักหน่อยหนึ่ง ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลองสำโรงนะครับ เลยไปก็เป็นสถานีศรีด่าน เรามากันที่สถานีศรีด่านนะครับ ตั้งอยู่บนถนนศรีนครินทร์ เขาอยู่ใกล้ๆกับซอยศรีด่านนะครับ หรือว่าสุขุมวิท113นะ ก็เลยซอยศรีด่านมาทางด้านทิศเหนือนะครับ ความคืบหน้าตอนนี้เท่าที่เห็นนะครับ ก็มีการ วางพื้นชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารนะ และด้านบนชานชาลาก็มีการวางคานพื้น ก็รู้สึกว่าเหมือนจะเร่งทำโครงหลังคาแล้วนะครับตอนนี้ ด้านล่างก็เป็นนะครับ เป็นห้องชุดสำรองไฟนะครับ ก็ไปเร็วนะครับ สถานีศรีด่านนะ เพราะว่าเขาอยู่ใกล้กับสะพานนะครับ เรียกว่าอยู่เชิงสะพานเลยนะ สะพาน ข้ามแยก ศรีเทพานะครับ แล้วก็ข้าม คลองสำโรง โอกาสที่การจราจรจะติดขัดนะครับ มีได้สูงเลย ช่วงสะพานนะครับ ที่มีการก่อสร้างทางวิ่งเนี่ย เนื้อที่ ในการก่อสร้างก็จำกัด ทำให้มีการก่อสร้างได้ล่าช้า ตรงนี้เป็นทางเข้าออกนะ ของสถานีศรีด่าน ก็คานทางวิ่งนะครับไปที่สถานีศรีแบริ่งนะ ก็มากันอีกสถานีหนึ่งนะครับเป็นสถานีศรีแบริ่ง ตั้งอยู่นะครับใกล้กับแยกศรีแบริ่งมาทางฝั่งด้านทิศใต้นะครับ ก็อยู่ใกล้หมู่บ้านลัดดาวันด้วย ความคืบหน้าก็ไปได้มากนะครับตอนนี้ทำโครงหลังคาใกล้เสร็จแล้วนะฮะ ด้านข้างก็กั้นนะครับเพราะว่าเกี่ยวกับฝุ่นนะ ตอนนี้ก็มีทำบันไดทางขึ้นนะครับแล้วก็กั้นผนังด้านข้างแล้วนะ ข้างหน้าก็เป็นนะครับเป็นปั๊มนะปั๊มพีทีนะครับ แล้วก็ที่ผมยืนอยู่ก็เป็นซอยศรีด่าน 13สำหรับปี 2564 นะครับก็มีความคาดหวังนะครับจะเปิดเป็นบางช่วงนะเดี๋ยวยังไงก็ต้องมาลุ้นนะครับว่าสามารถจะเปิดได้หรือเปล่านะ เพราะว่า งานโยธาก็ต้องเร่งทำนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ต้องมีการติดตั้งระบบ ก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ แล้วตอนนี้ก็มาอยู่ในช่วงสถานการณ์ไข้หวัดโควิดด้วย พอจะดีขึ้นก็มีไข้หวัดเข้ามาอีก ก็นำมาฝากกันนะครับสถานีศรีด่านแล้วก็สถานีศรีแบริ่งขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตามไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ